สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับมีโอกาส ได้ออกหมายอีกนะครับวันนี้เราจะไปที่ แก่งกระจานกันนะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับ แล้วมาลงไม้แรกกันเลยนะครับผม เหยื่อปลอมรอบชะโดนะครับผม ทุกคนพระอาทิตย์ทรงกลดครับ ลายตัวเขื่องเลยครับผมนี่ ดู ลุยสวน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับมีโอกาส ได้ออกหมายอีกนะครับวันนี้เราจะไปที่ แก่งกระจานกันนะครับผม ก็ไม่รู้จะได้หมายไหนเหมือนกันนะครับ น้ำมันลงเยอะนะครับเราก็ไปหาที่นู่นเลย ขณะนี้เป็นเวลา บ่าย 3:40 นาทีนะครับผม ไปสองคนกับผบ.เช่นเคยนะครับผมไปกันเลยครับผม Let's go นี่นะครับสะพานพระราม3มุ่งหน้าไปพระราม2สมุทรสาคร รถค่อนข้างหนาแน่นนิดนึง วิวสวยๆ ไม่ใช่มองขึ้นไป ที่จะบอกเคยเห็นเลย น้ำลดลงไปเยอะเลยนะครับ นี่นะครับผม หัวแหลมแคมปิ้ง แก่งกระจาน ขณะนี้เวลา 1 ทุ่มนะครับผมยังไม่มืดนะครับ ทางก็ <laughs> เละๆหน่อยนะครับ ทางเลยให้ดูทางมานี่ครับ เราพุ่งมาเลย แต่ถ้าฝนตกออกไม่ได้แน่ เอาไปจอดบนเนินดินเนินหินนะครับ ขากลับก็พุ่งอย่างเดียว พุ่งออกอย่างเดียว บรรยากาศดีครับผมเริ่มจะหนาวๆแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพี่ๆนานาเพื่อนๆมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ออกหมายนะครับผม มาที่แก่งกระจานเช่นเคยนะครับหมายเดิมที่เก่าแต่เปลี่ยนเวลานะครับผมหัวแหลมแคมปิ้งครับผม สำหรับหัวแหลมแคมปิ้งนะครับมีค่าบริการนะครับคนละ150 บาทนะครับ อยู่ หนึ่งคืน2 วันได้เลยนะครับ ที่นี่ ลุงกับป้าใจดีมากนะครับข้าวของก็ใจดีมากนะครับ ที่นี่ก็ <coughs> มีของขายอยู่นะครับเป็นกับข้าวเล็กๆน้อยๆมีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มขาย มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์พอชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ ไฟได้นะครับ เปิดพัดลมได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังวัตต์สูงไม่ต้องนำมานะครับ ห้องน้ำมีนะครับผมที่นี่ ก็บรรยากาศดีครับ เราไม่เน้นมาตกปลานะครับเราเน้นมาพักผ่อนมากกว่านะครับที่นี่ บรรยากาศสวย เย็นสบายนะครับกลางคืนก็หนาวๆนะครับกลางคืนก็หนาวอยู่ ที่นี่หนาวตลอดนะครับ มีหนาวมีฝนตลอด ก็มารอชมกันได้เลยนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องอ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับกว่าจะได้ออกหมายแต่ละทีนะครับ มีงบประมาณ 2,000 3,000 นะครับกว่าจะออกได้แต่ละทีนะครับก็ ปีหนึ่งนะครับทำคลิปไปก็ไม่คุ้มนะครับแต่ทำเพื่อใจรักนะครับไม่คุ้มปีหนึ่งก็ได้แค่100 เหรียญ หรือปีกว่าด้วยซ้ำนะครับได้100 เหรียญ 3,000 กว่าบาทนะครับผม ก็ที่ทำนี่คือ <coughs> ทำด้วยใจรักนะครับ ใจรักล้วนๆเลยจะให้มันหวังผลกำไร คงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ น้อยนะครับผม เข้าไปชมน้อยมาก200ลงเป็นเดือนนะมีคนดู200-300 คนนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณนะครับผู้ติดตาม 10,000 กว่าคนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมไปรอชมคลิปกันเลยนะครับว่าเราจะมีตัวกันหรือเปล่านะครับวันนี้หัวแหลมแคมปิ้งครับผม แล้วมาลงไม้แรกกันเลยนะครับผม รอชมมันไปยาวๆครับผม ดูนะครับ ปลาตัวแรกของเรามีอะไรมากินไหม เราจะปลดจังไหนล่ะเนี่ย ครับผม ละมัง ว่ามาปลดไง กองตัดสายแล้วเหรอ กินวะ บักสายบ่มีวะ
นั่นดิก็ได้ลนดิ
ไหน ว่าถอกกันอยู่ เอ้าอันนี้คือถอกยังไงกันนี่
เนี่ย
ที่ค่ะ
เราหลัก
คือคันหนึ่ง ไปไหนวะ กด โอ้ย ครับทุกคน เกือบไม่ได้ครับ ปรากฏมาแล้ว ของแท้ของแท้ ปรากฏ เหยื่อปลอมล่อชะโดนะครับผม ล่อไอไล เหยื่อปลอมล่อไอไล
น้องกินแล้วกินแล้ว คันที่สาม
ครับคันที่3มาแล้วครับผม กระมังครับ รับแขก สร้อยนกเขา นี่นะครับของแซ่บนี่สร้อยนกเขาทำปลาส้ม มาให้ดูบรรยากาศสภาพหมายกันนะครับทุกคน นี่ครับผม ปกตินะครับ เกาะนี้มันจะไม่โผล่นะฮะเกาะตรงนี้มันจะไม่โผล่ ทุกปีมามันจะ ไอเนี้ยอยู่ใต้น้ำปีนี้น้ำลงเยอะนะครับ น้ำลงเยอะมากนะครับ ครับผม ปกติปีที่แล้วเรามานะครับเราอยู่บนโน้นนะครับ อยู่บนโน้นนะครับ ปีนี้ถึงนี่เลยอ่ะ ที่หลับที่นอนนี่ครับ สองอู่สองเปเช่นเคยครับผม ที่หลับที่นอน บรรยากาศสภาพไม้เรานะครับ น้ำลงเยอะ ปลาหนีหมดนะครับ ยังดีนะครับมีปลารับแขกอยู่ ปลารับแขก กะละมังกระฉามิ แต่วิวและบรรยากาศนี่สวยมากครับผม บรรยากาศสวย กิจกรรมทางน้ำก็มีตกปลากับขี่เรือคายักนะครับ พายเล่น ครับสภาพหมายกองอำนวยการของเราก็ประมาณนี้ครับผม อาณาจักรของเรา โอเคครับผม ข้าวเช้าของเรานะครับผมของโปรดเลยนะครับหมกไข่ครับหมกไข่ ใช้ไปตองหมกนะครับผม ทุกคนเก่งมากนะครับมันว่ายจากเกาะมันว่ายจากตรงนี้ไปเกาะแล้วมันว่ายจากเกาะกลับมานะครับ นี่ครับ หมา ไอแดง ว่ายน้ำ โอ้โหเก่งมากนะครับไม่ใช่ระยะใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่ระยะใกล้ๆนะครับ มันว่ายมา สุดยอด ใจมึงได้จริงๆไอ้แดง ใจมึงมันได้จริง สุดยอด แน่นอน ว่ายน้ำเก่งจริง ทุกคนพระอาทิตย์ทรงกฎครับ พระอาทิตย์ทรงกฎครับผม มาทีไรเจอทุกทีครับ นี่เป็นมะม่วงอกล่องสุกนะครับหวานๆป้าเขาเอามาให้นะครับถุงบักเอกเนี่ย ขอบคุณนะครับ สำหรับมะม่วงอกล่อง ขอบคุณป้ามากครับ ไอ้ไล่ตัวเขื่องเลยครับผมนี่ เป็นไงล่ะอ้วนๆเลย กว่าจะเอาได้นะครับผม หลุดไปแล้วโอ้กินใส่ไก่สิ
บอนกินปลาเนี่ย
เอาใส่ไก่มาตั้งแต่เนี่ยกัดมือกู ใส่ไก่เห็นป่ะ ครับผม ไอ้รายตัวเขื่อง ได้แล้ว มองไม่เห็น นะครับ อันนี้กินอกไก่ครับ เจอสลิงเข้าไปไม่มีขาดครับตัวนี้ สลิง กัดมือเขาหมดหรอคิปเปอร์ใส่วะ ขอน้อย
เออ สิได้เฮ็ดฮอดผีตัวนี้ นี่หลอดฟองนี่
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็มากับเหยื่อฝุ่นนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับ ชุดนี้บวกได้ทุกหมายนะครับผม เหยื่อฝุ่นนะครับเหยื่อ2ลำ1กะทิ1กล่องแค่นี้พอนะครับ บวกได้ทุกหมายใครสนใจนะครับ ติดต่อน้ารวยได้เลยนะครับ น้ารวยนักล่าสายน้ำ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมชุด130 บาทครับผม ไม่รวมกะทินะครับ130 บาทไม่รวมกะทินะครับ เหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม ภาพมุมสูงนะครับผม นี่นะครับราคาอาหารสั่งได้เลย กฎระเบียบ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ผู้รับเหมาผู้รับเหมา ตกถ้ามาแก่งกระจานฝนไม่ตกไม่ใช่ครับผม มันต้องตกมันต้องตก อากาศฟ้าหลังฝนครับผม ครับผม ฟ้าหลังฝน ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผม นี่เราลงไป10 คันนะครับผม ตีชะโดไป อกไก่ถ้าเอา อกไก่ตีชะโดไป2 คัน แล้วก็ตีปลาเล็กปลาน้อย ตีไป6 คันนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืน ครับผม บรรยากาศยามค่ำคืน หัวแหลมแคมปิ้งครับผม ถ้าเกิดว่าปลากินนะครับผม สมมติว่าปลากินนะครับ นี่ครับ นี่เรามีสัญญาณนะครับ มารอชมกันไปครับถ้ามีอะไรเด็ดๆช็อตเด็ดช็อตมันเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผมถ้าไม่มีก็ นอนนะครับ กลางค่ำกลางคืน ลองดูครับปลากินกลางคืนหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับผม สำหรับกับข้าวเราคืนนี้ ย่างปลาช่อนนะครับย่างปลาช่อนช่อนแดดเดียว นะครับผม กับข้าวเย็นตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มครับผมปิ้งปลาช่อนปิ้งหมู แก้วครับแก้ว ข้าวเหนียวครับผมทานข้าวด้วยกันครับทุกคน สำหรับช่วงนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มครับผม เราก็ขอหลับขอนอนกันก่อนนะครับพักผ่อน เอาแรงก่อนนะนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน บ๊ายบาย นี่นะครับ ในอู่นะครับเขียนอู่นอนก็มีพัดลมนะครับ ทำให้อากาศมันโฟแต่ว่าอากาศมันก็เย็นอยู่นะครับ ประมาณ 27-28 องศานะครับผม โอเคครับนี้เป็นเวลา 5:50นะครับผม ก็นะครับกองอำนวยการเรา ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู ครับผม อยู่ไกลนะครับเดินมาเข้าห้องน้ำ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีครับผม แก่งกระจาน หัวแหลมแคมปิ้งครับผม คืนก็มี คนมากางเต็นท์นะครับ สองคนผัวเมีย ไม่มีใครมาตกปลา มีเราตกปลาอยู่ เจ้าเดียวนะครับ สวยงามครับผมแล้วก็สะอาดพอสมควรครับ สะอาดมาก ข้างล่างนี่มี2 ห้องนะครับผม ข้างล่างนี่มีสองห้อง แล้วก็ ข้างบนตรงนู้นฮะมีอีก4 ห้องนะครับ ห้องน้ำ ดูผลประกอบการกันนะครับผม นี่ครับ กระมังใหญ่ ตะเพียน ปลากด กดมี2ตัวครับได้2ตัวกด แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้นะครับผมปลาก็ได้พอไปทำกับข้าวนะครับผม ฝนตกดีเหลือเกินนะครับแก่งกระจานมาทีไรตกทุกครั้งนะครับถ้าไม่ตกไม่ใช่แก่งกระจานนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ ต้องอำลาพาจากกันแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับร่ำร่ำรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ชโด ลุยสวน แกงส้ม ชโดทอด สองเมนูแซ่บๆ